มาค่ะทุกคน มากินเนื้อจุ่มนำกัน คิดอยากกินเนื้อจุ่ม เอ๊ะไม่ใช่ คิดอยากกินเนื้อย่าง แต่เนื้อย่างกินไม่ได้ เพราะว่ากระทะเนื้อย่างของเราอ่ะ มันโดนหนูกัดสายมันขาด ก็เลยใช้การไม่ได้ จำเป็นก็ต้องมากินเนื้อจุ่มค่ะ <laughs> วันนี้วันหยุดเนาะ เราก็ไปเที่ยวกันเนาะ เที่ยวเสร็จแล้วก็เลยไปซื้อพวกเนื้อมาพวกหมูมากินนะคะทุกคน โดนๆจึงเฮ็ดกินเทื่อ บ่ได้มีเวลากินดุปานนั้น มาเด้อมากินนำกัน เนื้อจุ่ม เนื้อหมูจุ่มค่ะ เนื้อหมูจุ่ม แบบอร่อยอร่อยนำกันเด้อจ้า นี่นี่นี่เอาแม่เอาลงให้
หนูจะลองทำ
หนูจะจิ้มแบบนั้นเหรออ๋อ
ใช่
หนูจะจิ้มแบบจุ่มเอาใช่ไหม ระวัง
เออไม่ได้ยัง
ได้แล้วค่ะ จุ่มแป๊บเดียวก็ได้กินแล้ว เพราะน้ำมันร้อนจัดแล้วค่ะ
ใช่
มันตะแคงบ่ล่ะหึมันตะแคงก็ว่าจั่งใดบ่ได้ดอก ขากล้องมันอัน ขาตั้งกล้องมันเป็นเอียงๆหรือเปล่า มันไม่เสมอไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
ไม่ทำบอก
เดี๋ยวมันเอียงจั่งใดก็บ่รู้เดี๋ยวพี่น้อง โอ้โอ้โอ้เกือบแล้วเกือบบ่ได้กินแล้วเกือบบ่ได้กินแล้วเกือบบ่ได้กินแล้ว มันเป็นเอียงๆเอียงบ่บัดนี้คือสิบ่เอียงดอกมั้งวางข้างล่างก็ได้ถ้ามันไม่ได้นี่หนูก็ขยับตัวได้อยู่นะ ขยับตัวได้อยู่นะ
หนูจะลองเอาผักจุ่ม
แล้วแต่หนูเลย สถานที่มันบ่อำนวยเพราะว่า ปกติเราจะไปนั่งกินตรงเตียงน่ะเนาะ ที่นี่ มันกินบ่ได้เพราะว่ามันบ่อำนวย อันหม้อจุ่มหม้อไฟฟ้าเรามันถูกหนูกัด แล้วทีเนี้ยเตาถ่านเราก็บ่มีถ่าน
ฮะ
ไม่มีถ่าน จำเป็นก็จะต้องเอาแบบนี้แหละ เอาเท่าที่มี ก็เลยใส่เตาแก๊สใหญ่
มันกัดสายแดง
มันกัดสายจนเห็นสายทองแดงอะก็บ่กล้าใส่ ก็เลยบ่กล้าใส่ อ่ะ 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 เร็วๆ
ไม่เอาของแม่เลย
ไม่หนูเอามานี่แม่จะเอาให้ไง
หนูทำเองได้
เอาโอเคแล้วแต่ จะช่วยให้ได้กินแบบสบายๆ อ่ะ อีกไหม นี่นะ สุขสันต์วันหยุด ของครอบครัวเราโผล่หน้าไว้ให้ทุกคนเห็นหน่อยสิ เออเห็นไหมเห็นไหมเห็นแต่หัว
โอ้ย
<laughs> ไม่เป็นไร เห็นแต่หัวระวังมันหกใส่หนูอ่ะกินเสร็จก็ไปอาบน้ำนอน
จ้ะ
อร่อย ไปกินที่ร้านมันก็ได้อยู่ แต่ว่า
ราคาแพง
ราคามันก็แพง มันก็ไม่แพงหรอกแต่ว่าเวลากลับบ้านมันจะดึกไง ไม่อยากกลับบ้านดึกๆมืดๆค่ำๆมัน สายตาไม่ค่อยดีแล้วเริ่มอายุมากแล้ว อร่อยนะ อันนี้เป็น กวางตุ้งฮ่องเต้กรอบๆอร่อย อยากจะบอกว่าเราไม่ได้ไลฟ์สดนานมาก นานมากจนแบบ จนทุกคนคงไม่รู้จักหน้าตากันแล้ว <laughs> ร้อนไหม ร้อนปากค่ะ
หอม
เนื้อที่หนูแหม่มหมักอะ นุ่มมากเนาะ นุ่มไหมหนูว่านุ่มไหม เพราะอะไรทำไมถึงนุ่มหนูหมักรู้ไหม
ไม่
ไม่ใส่น้ำปลาร้า
ฮะ
ไม่ใส่น้ำปลาร้าจริงๆ แม่เอาน้ำปลาร้าใส่ แล้วก็หมักขยำขยำ
จริงเลย จริงเลยหนูได้กินดิ
แล้วทีนี้ ก็ใส่ซอสปรุงรส กับน้ำปลาร้า แล้วก็ผงชูรสนิดหน่อยเองแค่นั้นอ่ะ คืออร่อย น้ำปลาร้านี่มันแบบ คือเขามีน้ำในน้ำปลาร้าปรุงสุกเนาะมันก็จะมีกระเทียมดองมีน้ำตาลมีกะปิ แล้วก็มี อะไรอะ ผงนัวอยู่แล้วแหละเขาต้องปรุงใส่อยู่แล้วแหละไม่งั้นมันไม่กลมกล่อมขนาดนี้ ทีนี้เราก็เอามาหมักหมูอ่ะ ทิ้งไว้ประมาณ30นาทีหรือถ้าอยากให้มันนุ่มมากกว่านั้นก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งแต่สำหรับเราอ่ะแค่นี้มันก็นุ่มแล้วอ่ะคือกินแล้วมันรู้สึกละมุนอ่ะเนาะมันละมุนในปาก
จ้าจ้าจ้า
อร่อย ใครอยากลองก็สามารถลองได้นะเอาน้ำปลาร้ามาหมัก เอาน้ำปลาร้าปรุงสุกแล้วน้ำปลาร้าขวด มาหมักดู รับรองอร่อย <laughs> เผ็ดแล้วลูก ต้องมีแสงเทียนด้วยนะเพราะว่า ไฟเรามันไม่พอ สร้างความโรแมนติกไปอีกแบบ สร้างความโรแมนติกไปอีกแบบอิ่มหรือยัง ในหม้อน้ำซุปนี่ก็จะมี ใบมะกรูดกับใบผักแพรว เพิ่มความหอมไปอีกทุกคน คืออร่อยมาก น้ำซุปมันแบบ
ขยับเก้าอี้
หอม กินไปเลยไม่เป็นไรไม่เห็นไม่เป็นไรเพราะว่ามันแคบไงพื้นที่มันแคบ
ไม่ใช่แม่ไม่ใช่แม่จะขยับให้มันถึง ไม่อย่างละเอียด
กินแบบลูกทุ่งมากเลยเนาะวันนี้ กินแบบว่า เอาที่สบายเอาที่แบบ เรามีเราไม่ต้องไปไขว่คว้าอะไรมากมาย กินอิ่มนอนหลับแค่นี้ก็มีความสุขละ ซื้อหมูมาอย่างละ ขีดสองขีดกินกันสองคน กินแบบพุงกลางอ่ะ เพราะว่า ไปซื้อที่ในตัวอำเภอมันถูกกว่าเนาะในโลตัสอ่ะมันถูกกว่า เพราะว่าที่บ้านเรามันราคาแพงไปซื้อโลตัสถูก กิโลละไม่กี่บาทเราก็ไม่ต้องซื้อมาเต็มกิโลเราก็ซื้อแค่เราจะกินหมดอ่ะ แค่นี้ก็ได้แล้ว อิ่มไปเลยมื้อหนึ่งประมาณนี้ จำได้แล้วตอนนั้นที่ทำซุปมะเขือ ใส่ไข่อะ เป็นใบผักแพรวด้วยพี่น้อง ใบผักแพรว คิดตั้งนานคิดยังไงก็คิดไม่ออกเอ้า มันจะพูดออกมาได้อยู่แล้วแต่มันพูดไม่ออก ผักแพรวหอมหอม
แม่ไปเอาจากป้าข้างบ้าน
กิน หมูจุ่มเนื้อจุ่มกับบรรยากาศ ใต้แสงเทียน <laughs> กินเนื้อจุ่มหมูจุ่มกับบรรยากาศใต้แสงเทียนที่ อร่อยฟินกับลูกชาย ถ้าเป็นหน้าหนาวคนที่เขามีคู่เนาะ ระวังลวกปาก คนหน้าหนาวที่เขามีคู่เขากินกันแบบนี้คงจะแบบ ไปไกลถึงไหนต่อไหนแล้วมั้งเนาะ <laughs> ไม่ได้กินเฉพาะหมูจุ่มเนื้อจุ่มนะ กินถึงคนด้วย <laughs> แต่เสียใจนะคะ เราไม่ได้เดือดร้อนเรื่องนั้น เราไม่ได้แสวงหาพวกนั้น เราก็เลยไม่ได้สนใจในสิ่งนั้น เราสนใจแต่เรื่องกินแล้วก็หาเงินหาคำเลี้ยงครอบครัวประมาณนี้ มันดีที่สุดแล้ว ไม่ต้องปวดหัว ไม่ต้องวุ่นวาย ไม่ต้องมีปากเสียงกัน
เป็นไร
น้ำกระเด็นใส่แม่นะสิ
โทษที
<laughs> นี่แม่เอามาจุ่มให้ด้วยนี่ หนูก็เอากับแม่ได้เลย หนูจะได้ไม่ต้องมาทำเอง เสียเวลาการกิน ใช่ไหม เสียเวลาในการกิน
หนูจะทำแบบนี้ เฮ้ยมันไม่ถึงหมด
เทียนจะหมดแล้วนะ เดี๋ยวมันจะมืดละทีนี้ พอเทียนหมดมันก็มืด เพราะว่าแสงมันไม่พอ
แม่หนูว่าอันข้างๆแม่จะหมดก่อนอีก เพราะว่าอันนั้นมันลงอันแรกก่อนนะมันเลยจะหมด
เทียนก็มีเหลืออยู่3เล่มไหม
ฮะ
เอาหลังจากที่เรา ไปจุดเข้าพรรษาแล้วมันเหลือไง เล่มหนึ่งไอ้แท่งหนึ่งอ่ะ กล่องหนึ่งมันมี6เล่มใช่ไหมล่ะ ทีนี้ก็มันเหลืออยู่3เล่ม ก็เลยเอามาใช้ให้มันเกิดประโยชน์ เอาไหมนี่
ไม่
เอาเลย
ไม่
นั่นไงอยู่ในหม้อเต็มเลย นี่ ตักขึ้น เอาถ้วยไปใส่ นั่นแหละ ลูกเอ้ย ใช้2มือให้เกิดประโยชน์สิคะ โอ้โห กินจนเอื้อม
เดี๋ยวให้มันหายเย็นก่อน เดี๋ยวให้มันหายร้อนก่อน น่าจะเป็น จากสีอ่อนๆแบบไม่แบบนี้ กลายเป็นสีฝดแบบนี้เลย มันเปลี่ยนสี
มันเป็นสีที่โอชะกว่าเดิมไหม <laughs>
นี่สีทูโอชามันก็เป็นแบบนี้
เวลาไลฟ์สดแล้วคิดถึงตอนสมัยสะสม คิดถึงตอนสมัยสะสม 60,000 นาทีอะ ไลฟ์แบบมาราธอน เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองยังไม่ต้องนอนอะยังไลฟ์สดอยู่เนี่ยแหละ
โหแม่คิดได้ไง ขอบตาแม่จะเป็นหมีแพนด้าอยู่แล้ว
ทำยังไงก็ได้ขอให้ ครบ 60,000 นาทีฉันทำหมดอะ <laughs> แต่ทุกวันเนี้ย สบายไม่ต้องสะสมนาที
แต่แม่จะกลับมาทำเหมือนเดิม
คนก็ผ่านง่าย
ตรงนี้เขา
แต่เหรียญมันได้ยาก
อัปเดตใหม่
ใช่เขาอัปเดตใหม่ทุกเดือน แต่คนผ่านง่ายแต่เหรียญก็ได้ยาก เหรียญไม่ได้ง่ายเหมือนเดิม ตั้งแต่มีการสร้างรายได้จากเนื้อหามา บอกตรงๆเลยเหรียญไม่ค่อยขยับเลย ตอนนั้นได้เหรียญจากโบนัส ได้เหรียญจาก คลิปสั้นเนาะ ยังได้ดีกว่านี้เยอะ
ผมชอบกินผักกว่า
กินผักก็ตักผักสิคะ ผักกวางตุ้ง
หมู
มันกรอบ ไม่เอาเหรอหมู
หนูแต่หนูกินไปนิดหนึ่ง
เอา อ๋อ
ไม่เป็นไรหรอกมันไม่มีเชื้อโรคหรอก
มันไม่มีเชื้อโรคหรอก อยู่กับลูกเหรอ ใช่ไหม <laughs> อยู่กับลูกไม่มีเชื้อโรคหรอก ทำยังไงลูกไม่อาบน้ำแปรงฟันทำไงอะ
เอา ตอนบ่ายหนูก็อาบอยู่
กินเสร็จก็ต้องอาบ
อ่ะห่วย อยู่ โหน้ำจิ้มจะหมดแล้วอะ
หมดแล้วก็อิ่มพอดี
ได้ล่ะหมูยังเหลือเต็มอยู่เลย
วันหน้าก็กินหมดได้ วันหน้าก็มี กินวันนี้ไม่หมดวันหน้าก็ตามกินใหม่ แต่ถ้ามันอิ่มแล้วฝืนกินมันจะท้องแตก
ใหญ่ไปเนาะ
เป็นยังไงอ่ะร้อนไหม
ว่าหนูทำเอง
ลงมันจนเหี่ยวหมด ทัพพีมีให้เธอเธอก็ไม่อยากเอาเธอก็อยากเป็นเจ๊กเป็นจีน คาบตะเกียบอยู่นั่นแหละ เอาใบมะกรูดลงไปเหมือนเดิม
จริงจริง
ผักอ่ะเอาลงแป๊บเดียวแล้วเอาขึ้น งานวิตามินซีมันออกหมด
เอาเหรอ
มาไม่เอาขึ้นให้อ่ะ เอาถ้วยมาใส่ โอ้ไม่น่าเอาเนื้อลงไปเยอะเลยเราก็นึกว่าแต่ลูกจะกินกับแม่อีก อันนี้ก็พอแล้วเนาะเนื้อ อิ่ม
แค่นี้ก็พอแล้ว
เดี๋ยวจะกินผักต่อ
แต่หนูชอบผักกวางตุ้ง
ดูเต็มถ้วยเลย
จะกินหมดไหมแค่นั้นแหละ
กินหมดไหมอะแค่นั้นแหละ แน่นท้องแล้วนะ
บอกแล้วอย่าใส่เยอะอย่าใส่เยอะ
โอ้ก็นึกว่าแต่หนูจะกินเยอะเห็นว่าหิวเห็นว่าอยากกิน
สุดท้ายแม่ได้รับภาระ
เต็มเต็ม
แม่ได้รับภาระกินหมู ของหนูและกินผัก
แต่หมูนุ่มมากจริงหอมด้วยอร่อย คือแบบหมักได้ที่มาก จะบอกว่าสูตรนี้ทำครั้งแรก สูตรนี้เนี่ยทำครั้งแรกใส่น้ำปลาร้า
เนี่ย
ทำครั้งแรก
เยอะ เอาขึ้นได้
ยังไม่ได้ลงถึงน้ำเลย
แม่ ก็บอกว่า เอาลงเอาขึ้น
ก็มันยังลอยอยู่บน ก็มันยังลอยอยู่บน เหนือผิวน้ำมันยังไม่ลงน้ำเลยเธอเอามา
แม่บอกว่าเอาขึ้นเร็วๆเดี๋ยววิตามินซีมันจะออกหมด
ก็รู้อยู่แต่มันก็เพิ่งลงมันยังไม่ได้ไอ้น้ำมันยังไม่ท่วมผักเลย นี่ให้มันออกเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวเข้มอ่ะมันจะใช้ได้
เดี๋ยวหนูจะลองใบเล็กๆ
หมดแล้วนะผักหมดแล้วก็อิ่มแล้วนะทีนี้
เค็ม เค็มแล้ว
เป็นยังไงร้อนปาก <laughs> ร้อนปาก
เฮียไฟตก
ปิดแก๊สก่อนหมดละ
มีหมูแถมมาให้ก็เอา
กินเลยกินเลยลูก นี่ในถ้วยแม่เยอะแยะ
หมูตัวใหญ่นี้ก็จอด
เอามามา เอามาเอาผัก เอาอีกไหม หรือว่าไม่เอา
เอา หนูได้รับภาระแบกผัก
ไม่ได้บอกว่าให้เป็นภาระ แต่ถ้าไม่เอาแม่จะเอาเพราะแม่ไม่อยากแม่ก็อยากกิน
อ่ะงั้นหนูแบ่งผักให้
กลัวกินไม่หมดละสิ
แบ่งผักให้อันนี้
บ๊ายบายค่ะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้พามากิน หมูจุ่ม <laughs> บ๊ายบายปิดคลิปให้แม่หน่อยค่ะลูกรักข้างล่าง นั่นแหละ